สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเลขเน้นเข้าสูตรชัวร์ๆเลขเด็ดเลขมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น สี่ สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สาม หลักพันรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่สาม หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สี่สิบสองคูณสิบสอง ค่ะ เท่ากับ ห้าศูนย์สี่ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ แปดสิบเจ็ดคูณห้าสิบแปด เท่ากับ ห้าศูนย์สี่หก แปดสิบคูณสามสิบเอ็ด เท่ากับ สองสี่แปดศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น สอง หก แปด ศูนย์ สี่ และ ห้า ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกแปด เท่ากับ แปด สองบวกศูนย์ เท่ากับ สอง ห้าบวกสี่ เท่ากับ เก้า และ สี่บวกสี่ เท่ากับ แปด ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ห้าศูนย์สี่ สองสี่แปดศูนย์ ห้าศูนย์สี่หก สองหกหกแปด แปดสองเก้าแปด แปดศูนย์สี่ห้า และ สองแปดหกสอง ค่ะ ในสูตรนี้นะคะ ก็มีตัวเลขที่เข้ารางวัลใหญ่ สอง รางวัลเต็มๆค่ะ นั่นคือ สองหกหกแปด แปดสองเก้าแปด ตัวเลขที่เข้านะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณเต็งเลขมาเลให้ก่อนออกในงวดที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ จับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบสอง คูณ แปดสิบเก้า เท่ากับ เจ็ดสองเก้าแปด ยี่สิบหก คูณ หกสิบแปด เท่ากับ หนึ่งเจ็ดหกแปด แปดสิบห้า คูณ สามสิบแปด เท่ากับ สามสองสามศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น หนึ่ง เจ็ด สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ และ หก ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวก สาม เท่ากับ สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สาม บวก ศูนย์ เท่ากับ สาม สองบวกแปดเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ และหกบวกสองเท่ากับแปด เลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ให้ในงวดที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแนวทางเลขเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสองเก้าแปด หนึ่งเจ็ดหกแปด สามสองสามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองสาม เก้าแปดศูนย์หก ศูนย์สามศูนย์แปด และ ศูนย์แปดเก้าเก้า ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย